ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามแนวทางการประเมิน PISA ในระดับสถานศึกษา โรงเรียน Dongmafaiwittaya ได้มีการจัดทำแผนการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ตามแนวทางการประเมิน PISA เพื่อให้ครูผู้สอนนำไปใช้กำหนด วางแผน และเป็นแนวทางบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการอ่านของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนของโรงเรียน Dongmafaiwittaya คือการนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง 17 เล่ม มาบูรณาการเข้ากับกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาหลัก โดยโรงเรียนได้นำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่าน ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ เล่มที่ 3 และ 4 มาใช้พัฒนาทักษะของนักเรียน โรงเรียนได้นำข้อสอบแนว PISA ที่ผู้สอนพัฒนาขึ้นมาใช้ในสองลักษณะสำคัญ คือ 1. การสอบเพื่อปรับปรุงการเรียนการสอน Formative Evaluation ซึ่งเป็นการประเมินระหว่างเรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล และ 2. การสอบเพื่อสรุปผลการเรียนรู้ Summative Evaluation เพื่อประเมินภาพรวมเมื่อสิ้นสุดหน่วยการเรียนรู้ โรงเรียนได้นำกิจกรรมจากชุดพัฒนามาใช้ฝึกฝนนักเรียนในหลากหลายรูปแบบ สำหรับการทดสอบในรูปแบบ Paper Based Test เราได้ใช้แบบฝึกจากชุดพัฒนาความฉลาดรู้โดยเฉพาะจากเล่มที่ 4 เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับนักเรียน และได้ทำการทดสอบในรูปแบบ Computer Based Test โดยนำนักเรียนเข้าฝึกทำข้อสอบผ่านระบบ PISA Style Online Testing และระบบ PISA Like ของ สสวท รวมถึงนำข้อสอบแนว PISA จากคลังข้อสอบกลาง มาใช้เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสกับรูปแบบการประเมินที่ทันสมัยและหลากหลาย นอกจากนี้ เรายังได้ใช้ชุดแบบฝึกทักษะการวิเคราะห์และการแก้ปัญหา วัดสมรรถนะความฉลาดรู้ของนักเรียน กลุ่มเป้าหมายชุดที่ 1 และ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึง 4 ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียนอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือรายงานการดำเนินงานและแผนการขับเคลื่อน PISA ของโรงเรียน Dongmafaiwittaya ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการนำนวัตกรรมและเครื่องมือที่หลากหลาย มาใช้พัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบและครบวงจร ขอขอบคุณค่ะ